ฟังไม่แต่งตัวก็ดีไม่ได้ยากซื้อไม่ทำเลย บ้าเปล่าเนี่ย
สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้พา เพื่อนๆมาเดินตลาดปากน้ำอีกครั้งหนึงนะครับ เช้านี้เราอยู่ที่ตลาดปากน้ำ เดินซื้ออาหารทะเลกันครับ บรรยากาศตอนเช้าๆคนเยอะครับ เดินไปข้างในกัน กุ้งตัวใหญ่ครับ
นี่หั่นไม้ละสิบบาทนะ
ครับผม ครับ อลังมากเลยครับกุ้ง ปลาหมึกครับ โอ้โห กำลังจัด อืม เยอะมากครับ ข้าวเหนียวเค็ม ตัวละร้อยกิโลร้อยแปดสิบครับ โลละร้อยก็มี โอ้โห
เอาไข่ชมพู โลนึง แล้วก็อะไรอีกคะ แล้วก็ ก็เอากระดูกอ่อนโลนึงด้วยค่ะ ได้เลยจ้า กระดูกอ่อนโลนึง
ปลากายครับ ปลากาย บรรยากาศตลาดปากน้ำตอนเช้าครับ
ตัวละโลมีไหม มันประมาณ เจ็ดแปดขีดเหรอ แล้วปลาทับทิมอ่ะ ไซส์ไซส์โลเหรอ ตัวก็แพงกว่าโลหลายทับทิม ร้อยยี่สิบ เขาบอกว่าเป็น
ปลากระพงทะเลครับ ตัวใหญ่ โลละสองร้อย ตัว สวยๆครับ อันนี้ตัวละร้อยบาท ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งร้อยสี่สิบ นี่ยังไม่วางครับ ส่วนปลาทูก็มีครับ ครับ ตัวใหญ่นะครับ แพ็คหนึ่งสองตัวห้าสิบบาทนี่ ยี่สิบบาทก็มีครับ เล็ก แต่ผมว่าตัวใหญ่อยู่นะ ของขายเยอะมากเลยครับ อันนี้ อลังงาน อาหารทะเลครับ ซีฟู้ด โอ้โห สุดยอดครับ เริ่มตั้งแต่ราคาร้อยสิบบาทนะครับ กุ้ง ฝั่งนี้ก็มีครับปลาหมึกครับ หัวแซลมอนก็มีนะครับข้างหน้า มีหลายร้านมากเลยครับ อาหารทะเล เนื้อหมูก็มีครับ มาเดินตลาดปากน้ำนี่ครบเลยครับ อาหารสด อาหารคาว อาหารแห้ง ผัก พวกเครื่องเคียงก็มีฮะ รวมถึงน้ำจิ้ม มีขายน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่า ผักที่เราจะซื้อไปทำเป็นน้ำจิ้มเองก็มี เนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นโซนผักแล้วครับ ผักมาแล้วครับผัก ก็เข้ามา ลูกชิ้นก็มีฮะ ปลาลูกชิ้น ไก่หมูมีหมดครับผม เป็นตลาดที่น่ามา เดินมาซื้อของมาครับตอนเช้าๆ ของขายเยอะจริงๆครับ อลังเลยนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับที่ตลาดปากน้ำ หอยนางรมสดๆ ถุงละร้อยก็มีครับ มี ปูม้าเข้ามาด้วย โลละสองร้อยสามสิบกับโลละสองร้อย ก็สำหรับซื้อไปยำเลยครับพวกนี้ครับร้านนี้มีแมงกะพรุนมีหมึกกรอบ หอยดองด้วย โอ้เยอะครับ ถัดไปก็นี่เลยครับ มะนาว ผักต่างๆ หอยแครงครับ สดมากเลยครับ โลร้อยห้าสิบบาทสดมาก
ไม่เกรงใจหรอก ไม่เกรงใจมากุ้งก็ <laughs> ใส่ได้ไหมไม่รู้นะ บาง cái hỏi đi vừa đi to này to mới đẹp.
ปูเด้งมากเลยกุ้งครับ สองร้อยสี่สิบบาท ตัวใหญ่มาก นี่ล็อกที่สองนะที่ผมเดินครับ โอ้โห ของขายเยอะจริง ที่นี่ตลาดปากน้ำเป็ดครับ ปลาเป็ด
ครบยังเลขงานไปเลย
โอ้
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหกสิบบาท
ไอ้หูดีคอยถามโรงพยาบาลนะแม่ดีจริงเลย ให้ใครโรงพยาบาล โทรหาเขาเอาอะไร มีพวกเขาจะน้อยไม่รู้เรื่อง
ชิ้นไส้กรอกก็มีครับ มาเยอะมากครับ ฮอทดอก ของขายเยอะจริงครับ
ไม่จ้า สวยมีได้จ้า
นางรมหนึ่งร้อยต้องน้ำจิ้ม อลังจริงครับอาหารทะเลครับ น่ามาเดินซื้อมากๆครับ ใครมีเวลานะครับแวะเข้ามานะครับตลาดปากน้ำครับ ของขายเยอะจริง พาเพื่อนๆชมตลาดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อปลากระพงสักตัวก่อนครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ